เนื้อหอมจนนางเอกดัง DM มาจีบ ต้องบอกว่าเป็นพระเอกที่ฮอตและแรงมากๆเลยตอนนี้สำหรับไบร์ท นรภัทร วิไลพันธ์ วัย 24 ปี ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีผลงานการแสดงอยู่หลายเรื่อง แต่มาโด่งดังและเป็นที่รู้จักในบทบาทของหิรัน เถากุหลาบ ในละครเรื่องใต้หล้า มีแฟนคลับติดตามเพิ่มขึ้นมากและมีงานเพียบจนออกอีเวนต์สาวๆตามกรี๊ดห้างแตกเลยทีเดียว ล่าสุดไบรท์ได้มีโอกาสไปร่วมนั่งคุยผ่านรายการซานิเบาได้เบา ตอนไบรท์นรภัทรพระเอก XXX หอม นางเอกดัง DM มาชวนเยเย่ทางช่อง YouTube One Playground โดยมีซานิ นิภาพร ทิติธนาการเป็นพิธีกร เจ้าตัวเปิดใจเล่าว่าสาวๆเข้ามาเยอะขึ้นเพราะแสงลง 6 ปีก่อนหน้านี้เป็นบัวใต้น้ำ ก็ถ่ายละครบทก็เป็นพระเอก ไม่ก็ตัวสองหรือตัวร้ายสลับไปสลับมา ดังเพราะผู้จัดการไปมูเขามูเยอะไง แต่ไม่รู้ไปมูที่ไหน ตอนนี้โสดไม่สนิท ผมเป็นคนขี้เหงา นอนคนเดียวไม่ได้ ต้องให้เพื่อนมานอนบ้าน เปิดห้องมาเงียบๆ มันนอนไม่ได้ เคยปรึกษาหมอเขาบอกว่าเป็นความเครียดของจิตใต้สำนึก ก่อนหน้านี้ถ้ามีแฟนก็อยู่ด้วย เขาต้องย้ายมาเพื่อที่จะนอนด้วยกันตอนกลางคืน เพราะเราไม่มีเวลา กลางวันทำงานกลางคืนนอน มีแฟนมาทั้งหมด 5-6 คน เคยมีแฟนในวงการคนหนึ่งเวลาไปเที่ยวก็จะเจอสาวๆที่เที่ยว และจะเข้าไปจีบเอง พอคุยไปสักพักจะรู้เองว่าคนนี้ไปต่อได้หรือเปล่า แฟนคนล่าสุดเป็นคนที่สอนให้รู้จักคำว่ารักเป็นยังไง เขาไม่ได้มาสอนแต่เป็นช่วงเวลาที่คบกับเขาแล้วเจอความหมายของมัน เขาไม่เรียกร้องอะไรเลย ปกติจะเจอคนเรียกร้องตลอด พอเจอคนนี้เขาไม่เรียกร้องเลย ก็เลยอยากทำให้เขาและทำให้เรารู้สึกว่านี่คือความรักหรือเปล่า อยากให้เขาสบาย อยากให้เขาไม่เหนื่อย อยากให้เขาไม่ลำบาก อยากให้เขาไปอวดเพื่อน แต่เราก็ทะเลาะกันบ่อย เพราะเขาเป็นคนขี้หึง ผมไม่เจ้าชู้ คือตอนไม่มีแฟนอาจจะไปเรื่อย แต่ถ้ามีแฟนคือไม่มีแน่นอน กับแฟนคนก่อนๆ เราใช้เวลาศึกษาคุยกันน้อยมาก เจอแล้วถูกใจก็หลงหัวปักหัวปั๊ม แต่รอบนี้เลยคิดว่าต้องไม่เหมือนเดิม แรกๆมันดีหมดเลย แต่พอผ่านไป 6 เดือน เริ่มแสดงมุมลับออกมา จากที่ไม่เคยหึงก็หึง จากที่ไม่เคยตามก็ตาม มีดาราสาวๆไดเรกเข้ามาหาบ้างไหม มีสิ ตอบแต่ไม่ได้ไปต่อ เพราะเขามีคนของเขา เขาทักมาน่ารักน่ารัก ไม่ได้น่าเกลียด เขามีแฟนแล้ว แต่ถ้าไม่มีแฟนก็อาจจะแวะเล่นด้วย แต่ไม่คบอยากทำงานก่อน